นี่น้ำเพชรก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยนะทุกคนน่ารับประทานไหมคะ สนใจมาชิมฝีมือน้ำเพชรได้ <laughs> แซ่บแน่นอนจ้ารับประกันว่าแซ่บเด้อเฉพาะคนที่มากินแบบอาหารบ้านๆแต่ถ้าคนแบบมากินอาหารในเมืองมันก็จะบ่แซ่บแน่เนาะแต่ว่าถ้ามากินอาหารแบบบ้านๆ
อืม โอเค แซ่บคือเก่า
บ่ว่าจะเป็นต้มหอยต้มปูต้มปลาละแซ่บทุกอย่างเลยทุกคนบ่ได้ขี้โม้บ่ได้ขี้ตั๋วบ่
โอเค เบิ่งนี่เพิ่นแต่งหน้าบ่มื้อนี้บ่เออ <laughs> บ่ได้เบิ่งบ่เพิ่งขึ้นเพิ่งเห็นว่ามันแต่งหน้าเด้อว่า
เอาแต่งหน้าอย่าแต่งหน้านิดนึง
ว่าเบิ่ง
วันนี้แต่งหน้านิดนึง
<laughs> เอากินข้าว ข้าวนำกันทุกคนโอเค
สวัสดีทุกคนวันนี้น้ำเพชรจะมาตำข้าวปุ้นไส้หอยแครงจ้ะนี่นี่นี่คือหอยแครงเมนูบ้านๆเนี่ยปกติน้ำเพชรก็ตำอยู่แล้วนะจ๊ะแต่ว่าวันนี้มีอายกับมีอายตูมกับเอื้อยมะนาวเพิ่นมาฝากท้องนะแต่เพิ่นก็ซื้อมานั่นแหละแต่ว่าน้ำเพชรจะเฮ็ดให้กินจ้า
นะ
เมนูบ้านๆนะจ๊ะทุกคน
ตำข้าวปุ้นใส่
ใส่หอยแครงโดยมีหอยแครงแล้วก็หอยหอยเชอรี่นะบางเขตเขาก็เอิ้นหอยเชอรี่แต่ว่าน้ำเพชรละเอิ้นหอยแดง
หอยแครง หอยแดง
อันนี้คือหอยแดงนะทุกคนอันไข่มันเป็นสีแดงๆนะหอยอันเนี้ย
เออ
อันนี้ละหอยแครงมาจากไทยนะทุกคน
อ๋อ เอาสิตำใส่ฮะ
<laughs> แกะไปที่เรียบร้อย
ตำใส่หอยแครงน้ำเอา
โดย หอยกับหอยมันมามาพ้อกันหอยเมืองลาวกับหอยเมืองไทยมันมาพ้อกันมันเป็นมิตรกันอยู่แล้วจ้าจะแซ่บแน่นอนนะทุกคนเนี่ยตำตามเคย
เอาเริ่ม
เนี่ยพริกน้ำเพชรใส่แล้วนะทุกคนเดี๋ยวน้ำเพชรจะใส่กะปิ
อ๋อ
นิดนึงมันบ่อยากแย่งบันได <laughs> ใส่กันนะ
เออ
กะปิมันแล้วๆแซ่บอยู่ดอก
อืม ใส่
เดี๋ยวเรามากินกัน
หมักเผ็ดกับอัน
มะเขือกระเทียม
กระเทียมกับอิหยังก็
โดยกะปิ มันเห็นนี่นะใส่ตามนี้เลยมะเขือกระเทียมกะปิเราใส่ก่อนแล้วเนื่องจาก
โอเค
<laughs> ไม่ได้เอามาใส่ทีหลังกินแล้วใส่ก่อนแล้วนี่คือน้ำตาล น้ำเพชรตำที่เราจะไม่ได้ใส่น้ำตาลปลิ๊บหรือน้ำตาลคืออยู่ไทยนะเขาเห็นอัดคลิปนะจะไม่ได้ใส่แต่จะใส่เป็นน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายสีแดงๆนะมันเป็นสีขาวนะใส่ก่อน
เออ
ใส่น้ำตาลนะคะนี่ใส่ไปเลย อันที่ขาดบ่ได้ก็คือผงนัวนะทุกคน ขาดบ่ได้ผงนัวเพิ่นอยู่ใช้
เพราะว่าเราก็ลืม เราก็ลืมว่าเพิ่นต้องใช้ไอ้น้ำตาลปี๊บคือบ่ได้ซื้อเนาะ
นี่นี่คือผงนัวอะไรนะทุกคนแกะมาจับห่อแล้วเอามาใส่กับนะมันยังใส่สบายจ้านี่ ใส่ไปเลยใส่น้อยเสียบน้อยใส่หลายเสียบหลาย ใส่หลายๆเลยผมลงมดลนมด
หมดหล่นนะ
ผมลนมดนี่ได้เวลาตำจ้า
เอา เบิ่งเล่นฟังเสียงสะเนือน ทั่วหมู่บ้าน
ตำตำจน
อืม
เห็นว่า
เห็น
บอกสะเนือนดอกจ้า
ลูกมือได้สะ
ลูกมือ
ลูกมือไปแล้ว
โอ้ลูกมือ ให้จับกล้องให้กับจับนะลูกมือ
เออ
บ่มีใครได้ยินดอกจ้าเนาะอันอยู่นี่เรามีแต่บ้านน้ำเพชรเงินน้ำเพชรอยู่ใกล้ตรงนา
อืม มีงานเดียวโดดๆนะครับทุกคนผู้ใดมาฮอดก็คือ
เลย
อันนั้น
ถือว่าวิเศษเอง
เหลือแต่จัดงานรอบนั้นบ่ได้มาเนาะ
จากงาน
งานดอง
โดยโดย
แล้วก็จัดอยู่เนี่ย
รอบหน้ารอบหน้า
รอบหน้า
งานไผล่ะ
งานคุย ถ้ามีคนเอานะ
<laughs> โอเคมาแน่นอนอ่ะบ่ว่างก็สิมาเอ้า
ถ้ามีคนเอานะ ถ้ามีคนถ้ามีคนเอานะเดี๋ยวลืมแล้วเห็นไหมพูดไปพูดมาลืมมะนาวลืมมะนาวแล้วก็มะเล่น
มักเล่ม แม่นบ่
เลย
มักหยัง
มะเล่น
มักเล่น มะเขือเทศอืมทุกคน
เลยนี่คือมักเล่นนะบ้านน้ำเพชรเอิ้นมักเล่น
แต่ว่าของข้าเจ้ามีแต่มะเขือใหญ่เนาะมะเขือเทศใหญ่เนาะมะเขือเทศน้อยบ่มีเนาะ
มีแต่แบบนี้เลยแต่ว่าอร่อยนะคะทุกคน
เออมีแต่แบบนี้
ใส่ก่อน
แต่บ้านเรามันสิมีแบบหมากน้อยเนาะอันนี้ก็ปลูกได้บ่
ได้ปลูกปลูกได้อันเนี้ยบ่ปลูกบ่ได้ตั้งแต่มักเงาะกับ
อืม อ๋อ
มากมาแอปเปิ้ล
อืม ถ้าปลูกได้นี่แต่สิม่วนมันเมืองหนาวแล้วว่าบักแอปเปิลเนาะ <laughs> สิมาปลูกบักแอปเปิลบ่ได้ บรรยากาศบ้านเพิ่นละ
บ่มี
ถ้าบ่มีฝนนี่เราเหงื่อแตกสด
<laughs> แม่นแต่มามาช่วงนี้ละ ม่วนแน่น้อยนึงมันเย็นๆแน่
ๆเออ เย็นๆแน่แต่ว่าอันนั้นแต่ทางเข้า <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยัง
ใช่ <laughs> ทางเข้าเราทุลักทุเลมากเลยค่ะ
อันพิสูจน์ความรักแท้ได้ถ้าผู้ใดมาได้มาดูฮะ
<laughs> รักแท้มันหายากแล้วมันยามฝน
เออ
ยามฝนเนี่ยมันหายากนะคะคุณพี่
อ่ามะนาวกับน้ำลายแห้ง
น้อยค่ะมะนาวปลูกเองอะ ครกวิเศษ
ผู้ใดอยากลองมาชิมฝีมือน้องน้ำเพชรนะครับคือแอดมินก็คือ
มาได้เลยจ้ะ
มาทุกรอบก็คือต้องมา มาฝากท้องอยู่เนี่ยคู่มืออ่ะคือแบบ
มาได้เลยจ้า
เออ
มาได้เลยเสมอ
มันมันได้ feel ได้บรรยากาศแล้วก็
<laughs>
มันมันแซ่บอ่ะเออ
แซ่บจริงบ่
อีหลีอีหลี
แซ่บจริงวะจ้า
มะนาวจนได้เอาไป เอาสูตรไปเฮ็ดเนาะผัดหมูตอนนั้นนะ
อ๋อตอนนั้น
รอบนะ
เรามารอบนี้แหละพักมันบ่ค่อยมีปานใด
เออจะได้เอาลองไปผัดเบิ่งเออแซ่บว่ะ ใช่ปะ
แซ่บบ่
แต่ว่าอยู่ลาวนี่มีแต่ฝาเหลืองนะครับปลาแดกฝาเหลืองแต่ว่าอยู่ไทยเขา
ใส่ เนี่ยใส่กันหมด
ของผมสิมักใช้ฝาแดงของแม่บุญล้ำเนาะรอบหน้าย่านได้เอาใส่กระเป๋ามาฝากอยู่
ใส่น้ำตาลนี่ เอาใส่กระเป๋า
เออปลาแดกฝาแดงนี่ ของเขานี่อันใดก็บ่สู้ฝาแดงเอาอีหลี
<laughs> วะ
ฝาแดงมันได้เบิดทั้งตำถึง ถึงแกงถึงหยังได้เบิดเลยถึงก้อยถึงลาบแต่ว่าฝาเหลืองนี่เขาเจ้าบอกว่าเอาไปใส่อันต้มบะพวกต้มพวกแกงบะ บ่ได้เอาใส่ตำหุ่งเด้ แต่ว่าพอมาเฮ็ดอีหลีมันก็บ่ได้
ใส่ก่อนนิดนึง
มันบ่เข้มข้นส่ำอันฝาแดง
ใส่ทำมักหุ่ง
เข้าได้เด้อโฆษณาปลาแดกฝาแดงฝาเหลืองทุกคน
ใส่ นี่ใส่เข้าไป <laughs>
อืม เอา
เออใส่ไปเรื่อยๆนี่
ปะ
คือลายแท้กินหมดบ่
โอ้ยเบิด บ่เบิดก็นั่งกินอยู่นี่เบิดมื้อนี่มันสิบ่เบิดบ่
โอ้ยจะไหนใส่กับกับปุ้นทีหลังนะทุกคน
เพราะว่ามื้อนี่เมาแล้วเด้ <laughs> มื้อนี้เมาเบิดมื้อแล้วได้มื้อนี้
<laughs> จะใส่กับปุ้นทีหลังนะทุกคน
กินนี่เบิดมื้อ โอ้โห ทุกคน ปาด สงสัยเขาต้องซื้อโคกแบบนี้เมื่อเบิดเลยล่ะ อยู่เฮือนมีแต่โคกน้อยเฮ้ย
<laughs> โอ้ มีแต่โคกน้อยวะ
เออ
มาใส่กับปุ้นกันเลยจ้า
โคกน้อยแต่มักเอ็ดเท่าใดมักตำข้าวปุ้นตำ
มักตำ
ตำตำมาม่านะตำหมี่นะ
อ๋อ คือการค่อยกับน้องลานตำ
แต่ว่าโคกแบบนี้มันโอเคไงเดี๋ยวต้องไปซื้อ
<laughs> กินสองคนน้องลานกับค่อย
ต้องไปหาโคกนี่แหละ
เดี๋ยวขออนุญาตใส่มือจับนะทุกคน
อืม ว่าโคกอ้ายฮะมันสำนี้นึงนะน้อยๆอะ
เนี่ย อ๋อ
มันล้น
กินสองคน ได้อยู่เนาะกินสองคนไอกับเอ้ย
กินสองคนอยู่แต่เอาใส่หลายอย่างเด้
โอ้มัน เยอะแถมมันจะยืดเสตานะคะทุกคน
จนล้น นี่ข้าวปุ้นข้าวปุ้นแต่ว่าบัดนี้บ่แม่นคั้นสดนะข้าวปุ้นเส้นไอ้
ข้าวปุ้น แต่ไปต้มเอา
เส้นแห้งนะทุกคน
ไปต้มเอาง่าย เนี่ยใส่แค่นี้พอมันที่เต็มครกแล้ว
อืม
มันสิเต็มครกแล้วครับอืม
ยอด
โคลนทำการคลุกเคล้า
โอ้ ว้าว มาเบิ่งครับทุกคน อันนั้นเพื่อได้ใส่น้ำแจ่วเพื่อนได้ใส่แจ่วอันหอยได้จ้ะ
อยู่ตู้ยังไม่ได้ออกมา
เอาคือบอกออกมาออกมาแล้วแม่
น้อง กินเดอะเจลนี่มาภาษา
แจ่วอัน
กินเดอะเจลกันหอยแครงไงเนี่ย
แจ่วหอยแครง เอาออกมาได้
ออกมาเด้อออกมาเด้อ
เอามามาใส่ใส่ถ้วยน้อยไว้
ก็เลยสิเซ็นเออใส่แล้วใส่ถ้วยแล้วซิมก่อนบาทหนึง
มา เอาไปใส่ถ้วยแล้ว
ทำการซิมด้วย
ลองชิมมา
ซิมยาเซ็บๆ
เป็นอะไร
อืม
<laughs> อ่ะน้องลานมาชิมดู
แซ่บ
มาชิมในอ้ายเบิ่งเอ้ยเบิ่งดู
ๆอะไร
เนาะ คนได้ <laughs> ปวดจับเลย เป็นจากไหน
แซ่บอืม
เออแซ่บแล้วนี่เอออันนี้บ่เคยตีได้ว่าแต่เอ้ยเอ็ดให้กินแต่ละมื้อแต่ละเดือนสองคนซุเพิ่นก็จะแม่นไปนำกันดีดีเด้
เสร็จแล้วค่ะ แมนมีแต่กินตำนะคลิปจุกก้อยมีแต่กินตำ
เออ อ๋อมันมีหยังเฮ็ดก็กินตำแล้วเนี่ยมันคัก
เนยมีแต่กินตำ
แล้วมันแซ่บนำเด้
มีแต่กินตำนะคลิป
อืม
รอบใดรอบนั้นจะหน่อยเอ้ยเพชรตำมะฮุ่งให้กินแน่ จะหน่อย
เนาะคือบ่ตำเอง
จะหน่อยเอ้ยเพชร
ฮะ
ผัดอันนี้
อ๋อนี่เอออันนี้หาเอาไว้กินกับหอยแครงก็ได้นี่ ข้าวปุ้นนี่นะ
โดย
เออ
ผัดอหย่างอ่ะผัดหมูใส่กะละใส่ลูกชิ้นเนี่ยนะเพิ่นบอกอะเอ้ยเพชรเฮ็ดให้กินแน่
อืม แต่อยู่นี่บ่มีคั้นสดเนาะข้าวปุ้นเนาะ
จัดไป โอ้คือหลายแท้เลย
นี่ โอ้เสียดายบ่มีผักอันนั้นเนาะผักอันนี้ก็ผักซีไปเรื่อยนะผักอีหยังก็ผักหอมเปรย์บ่แต่นี่
โดยผักหอมเป
บ่มีบ่
มีอยู่สวน
อ๋อ
มีแต่ผักอันนั้นแหละสวนค่อยอะเรือนั่นเรามาตายหมดแล้ว
อ๋อ เนื้อมากินกับ ก็อย่าพอแล้วผักหลายแล้ว นี่โอ้ยดูหน้าตาทุกคน
หมดหรือยังแน่
อ่าจะแซ่บขนาด
หลายแล้ว หอยแล้วมันอยู่ลุ่มนะหอยอะ
เบิ่งเล่นมื้อนี่
นี่เสร็จแล้วจ้าเขาเอิ้นตาตำตำตำนี่เสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคนน้ำเผ็ดตำตำตำกระปุ้นใส่หอยแครงหอยหอยแดงด้วยนะทุกคนบ้านบ้านน้ำเพชรละเอิ้น
อืม
หอยแดง เห็นอยู่ไหม
<laughs> โทรศัพท์เธอ
บ้านน้ำเพชรเอิ้นหอยแดงแต่ว่าบ้านบ้านบ้านแต่ละเขตนะเขาเอิ้นหอยเซอรี่แต่น้ำเพชรเอิ้นหอยแดงจ้าแต่บักหอยมันละหน่วยมันละบ่เห็นเห็นแต่หัวมันเลย
อืม
ต้มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โอเค
นี่เสร็จแล้วเอาใส่เลย
เอาใส่ ใส่ถ้วยใส่จานนะ
เอาใส่จานเลยจ้า
เอา ประมาณนี้ทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อ
เดี๋ยวใส่ผักค่อยก่อน
อ่าใส่ผักกันด้วย
ย้ายออกก่อนครบค่อยเดี๋ยวสิเอา กระตุกเข้ามาโซสีมือซะหน่อยสิว่าทำอาหารเก่งขนาดไหน
เอามาเอามาเอามาดูสิ
อืม
เอาเบิ่ง อ๋อ เบิ่งเลยทุกคน เป็นได เป็นจังไหนผมจังอยากมาแต่ทางนี้
โซสักหน่อยสิคะ
เป็นจังไดจังอยากมาฝาก
โซสักหน่อย
<laughs> ฝากท้องอยู่นี่เนี่ยนี่แหละคือเหตุผล
โซสักหน่อยสิคะ
เหตุผลที่ เอามาฝากท้องอยู่นี่
นี่อันนี้คือกระปุ้นนะจะเอากินกับ
อืม
หอยแครงของเรานี่คือผัก
อืม นี่คือเหตุผลที่แอดมินนะครับแล้วก็ มากินข้าวอยู่นี้นะครับ นั่นแหละเป็นเอสแซบ
เห็ดโปรเซส
เอสแซบแล้วก็
โปรเซสเรากินไปก่อนนะจ้า
อัน อันนั้น
นี่ผักกับงามงามนะทุกคน
อืม
งามหลาย
อ่ะจัดจัด
จัดก่อน
จัด <laughs> โคตรน่ากินเนี่ยทุกคนมาเด้อไปกินข้าวนำกัน
จัดจานนะมาเด้อจ้าเด้อมากินข้าวแซ่บๆนั่นกันจ้านี่น้ำเพชรกำลังจัดจานเออจัดทุกกระโตก
เออ เนาะ
เดี๋ยวใส่ไปเลยตรงนี้นะ
อ่า
ใส่สวยๆ
กินข้าว
ใส่สวยๆนะ
นำกันทุกคน แต่คลิปนี้ประมาณนี้นะครับไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ นี่บ๊ายบายนะ
นี่ งามเพลงนะผักกะลายหลายนี่น่ารักไหมน่ารักไหมบ๊ายบายจ้ามาเด้อมากินนำกันจ้า
เอาบ๊ายบายบ๊ายบายพี่บ๊ายบายนะ โอเค
นี่น้ำเพชรก็ทำเสร็จไปที่เรียบร้อยเลยนะทุกคนน่ารับประทานไหมคะ
อืม
สนใจมาชิม ฝีมือน้ำเพชรได้
โอเค
แซ่บแน่นอนจ้ารับประกันว่าแซ่บเด้อเฉพาะคนที่มากินแบบอาหารบ้านๆแต่ถ้าคนแบบมากินอาหารในเมืองมันก็จะบ่แซ่บแน่เนาะแต่ว่าถ้ามากินอาหารแบบบ้านๆไม่ว่าจะเป็นต้มหอยต้มปูต้มปลาละแซ่บทุกอย่างเลยทุกคนบ่ได้ขี้โม้บ่ได้ขี้ตัวบ่
แซ่บคือเก่า โอเค เบิ่งนี่เพิ่นแต่งหน้าบ่มื้อนี้วะเออ <laughs> มันเบิ่งว่าเพิ่งขึ้นเพิ่งเห็นว่ามันแต่งหน้าได้มั้
เอาแต่งหน้าแต่งหน้านิดนึง
ย ว้าเบิ่ง
อันนี้แต่งหน้านิดนึง
<laughs> เอากินข้าว ข้าวนำกันทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
มามาจ้ามากินข้าวนะ เดี๋ยวน้ำเพชรขอตัวไปกินข้าวกันเด้อบ๊ายบาย